สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon 5 นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Quest Festival Playlist ตัวนี้นะครับ ในซีรีส์ที่ 2 ตัว Winter เนาะ สัปดาห์หน้าเราก็จะได้ SVJ กันแล้วนะครับ ต้องเลเวล 9 ก่อนนะครับ ถึงจะทำ quest พวกนี้ได้นะครับ อันแรกนะครับเป็น quest Horizon Tour นะครับ ถ้าเป็นสีทองแบบนี้แล้วไม่ต้องทำก็ได้นะครับ ปล่อยมันไว้เลย แต่ใครยังไม่เคยทำมันจะให้เราแข่งนะครับ 3 ด่านให้ชนะบอทนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ เป็นถ่ายรูปรถอะไรก็ได้นะครับ บนภูเขาไฟนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับภูเขาไฟนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็บนรถมาเลยนะฮะคันไหนก็ได้แล้วก็กด P เข้าโหมดถ่ายรูปนะครับ แล้วกด Enter เพื่อถ่ายรูปนะครับ ง่ายๆ easy สำหรับ quest นี้นะครับ ถัดมาเป็น quest นี้ครับขับห้ามชนแบบจับเวลานะครับ ตัวนี้ห้ามชนกำแพงใหญ่นะครับ ชนรั้วเล็กๆได้นะครับ ตัวนี้ กดเข้ามาเลยนะฮะ แล้วมันจะมีตัว ตรงนี้นะครับ ที่เป็นแผนที่เล็กๆเนี่ยให้กดเข้าไปเล่นในนี้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บจะมีด่านให้เราเล่นนะครับ ถัดมาเป็นทำความเร็วด้วย 241.4 นะครับ ด้วยเจ้าปี iX7 ปี 1997 นะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ให้ได้ 241 นะครับ ใช้ Mazda ปี 97 ตัวนี้นะครับ iX7 แล้วก็จูนนี้นะครับ ให้สังเกตเลขขวามือนะครับ ให้ได้ 241 แล้วเราวิ่งเข้าไปในแถบสีส้มๆนี้นะครับ ตรงแผนที่เล็กเนาะ มันก็จะผ่านนะครับ มีรูปถ่ายรูปแชะ ก็คือผ่านนะครับ ถ้าเลย 241 นะครับ ถัดมาเป็น quest กระโดดไกลนะครับ ให้ได้ 274 นะครับ ตรงนี้ ด้วยรถ Retro Sport Car นะครับ ใช้ B700 นะฮะ รถที่ใช้เป็น R34 นะครับ แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับ แล้วก็ไปกระโดดเนินได้เลยนะครับ นี่ เนินจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ให้เลขตรงกลางให้ได้ 274 นะครับ ถึงอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่ามันไกลนะครับ ไปโดดมาไกลๆเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นวิ่งจับเวลาครับ15 วินะครับ ขั้นต่ำ15 วิ ห้ามต่ำกว่านี้นะครับ โดยรถ UTV A800 นะฮะ จะอยู่บริเวณภูเขาไฟอีกเช่นเคยนะครับ ที่เป็นรูปปักหมุดสีส้มตรงนี้นะครับ ห้ามต่ำกว่า 15 วินะครับ ใช้รถคันนี้นะครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เข้าไปวิ่งตรงนี้เลยนะครับ มันจะเป็นทางให้เราวิ่งจากนี้ไปหาเส้นชัยนะครับ โดยจับเวลานะครับ ด้านล่างมันจะมีเวลาบอกนะครับ ขออนุญาตกอเร็วๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมชนต้นไม้บ่อยนะครับ ขับดีๆจะได้ประมาณ30วิอยู่นะครับ ถัดมาเป็น quest ชนกล่องของขวัญนะครับตัวนี้25กล่องที่ Horizon Festival นะครับ ไอ้รูปตัว H พวกนี้นะครับเนี่ย มีกล่องของขวัญนะครับครบนะครับไปทุกที่เลยนะครับ ไปทุกที่เลยเก็บให้มันครบ25กล่องนะครับไปทุกที่เลยนะครับจะเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้นะครับก็ขับชนไปได้เลยนะครับ นี่ ถัดมาเป็น quest มินิเกมนะครับมินิเกมก็คือจะมี3เกมข้างในให้เราไปเล่นนะครับกด Find Team เข้ามาได้เลยนะครับ กดปุ๊บมันจะขึ้น Find Team นะครับถ้าเรามีเพื่อนก็เล่นไปกับเพื่อนนะครับตัวนี้จะเป็นมินิเกมก็คือห้ามออกเลยนะครับให้1ชิงมงกุฎ2เล่นซอมบี้ไล่จับ3เล่นส่งธงนะครับแพ้หรือชนะก็ห้ามออกนะครับเพราะว่า quest จะผ่านเนาะตัวนี้นะครับ จะเป็นแข่งเป็นโหมดทีมนะครับ ถัดมาเป็นแข่งกับบอทนะครับตัวนี้เป็นออนไลน์แข่งกับบอทนะครับผู้เล่นออนไลน์ไปแข่งกับบอทเนาะ ให้ได้2ตาขึ้นไปนะครับทำแต้มสีฟ้านะครับให้ได้2ตาขึ้นไปกด Find Team ไปเลยนะฮะ ใช้เป็น NSXR ปี 2005 นะครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ นี่นะครับขับไปเล่นเลยนะครับมันจะมีสีแดงกับสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยนะครับมันจะแข่งกันนะครับ ก็ให้เราทำแต้มสีฟ้าตรงนี้นะครับรูปหมวกกันน็อกฟ้าเนี่ยให้มันแซงนะครับ แซงบอทนั่นเอง2ตานะครับ จะให้เราแข่ง3ตาแต่ต้องแซง2ตาขึ้นไปเราถึงจะชนะนะครับถ้าครบ2ตาปุ๊บมันจะผ่านเลยนะครับ โอเค ถัดมานะครับเป็น quest แข่ง3ด่านขาวนะครับให้ติด top 3นะครับแข่งกับบอทนะครับตัวนี้กดโซโล่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วมันจะมีด่านสีขาวงอกออกมาแบบนี้นะครับพอเราไปถึงด่านหลักมาแล้วเนาะจะมีด่านย่อยข้างในอีก3ด่านนะครับก็แข่งให้มันครบเลยนะครับใช้เป็นคันนี้นะครับ Alpine นะครับตัวนี้ A110 นะครับ เป็นด่านแรลลี่นะครับแล้วก็จูนนี้นะครับ โอเคเนาะนะครับอันนี้เป็นครั้งที่1ของผมนะครับ อันนี้2นะครับ หันมาเป็นอันที่3นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหมือนกันครับแค่ใช้ GR Supra นะครับตัวนี้เขาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรถแล้วก็เปลี่ยนด่านนะครับ ด่านจะอยู่ตรงนี้นะครับ จูนเมื่อกี้ด้วยเนาะรถ GR Supra แล้วก็จูนเมื่อกี้นะครับถ้าดูไม่ทันกดหยุดดูได้นะครับ เล่นให้มันครบทั้ง3ด่านเลยนะฮะ 3ด่านนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นนี้ครับ เหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นอีกด่านหนึ่งนะครับ ใช้เป็น Land Rover นะครับ ปี 2015 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้จูนนี้อาจจะวิ่งไม่สู้บอทนะฮะ บอทมันแรงนะครับ ภาคนี้บอทรถแรงนะ หรือไปแต่งลงเครื่องสุดก็ได้นะครับ ลง V12 อันล่างสุดเลยนะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ ใครที่ไม่อยากโหลดจูนสามารถแต่งได้นะครับ ผมแนะนำให้แต่งเป็นสุดทุกอย่างนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ 3 ด่านขาวแข่งกับบอทนะครับ ครบทั้ง 3 ตาแล้วนะฮะ ตัวนี้ครับเป็น quest ย่อยครับ Forzathon นะครับ 4 quest ย่อยก็คือใช้ Ferrari 458 ตัวนี้นะครับ quest ที่ 1 คือเอาอันนี้ออกมาขับนะครับ quest ที่ 1 ผมจะบอกทำทีละอันนะครับ แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับ หลังจากได้รถคันนี้ออกมาขับแล้วนะครับ quest ที่ 2 นะครับเขาให้เราขับแค่ 321 กิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงเนี่ยเป็นเวลา 10 วินะครับ ให้ไปที่ทางด่วนเลย ครับก็ให้สังเกตเลขความเร็วของเรานะครับ ทางขวามือเนาะให้ได้มากกว่า 321 นะครับ แล้วก็ขับแช่ไปเลย 10 วินะครับ ประมาณนี้มันจะขึ้นนะครับด้านล่างว่าเสร็จนะครับ 3 ก็คือให้เราสะสม 6 ดาวนะครับ ใน Speed Zone นะครับ ภายใน 5 นาทีนะครับ ก็วิ่งไปกลับนะครับ เอาตรงนี้นะง่ายๆนะครับ ตรงนี้ที่ผมเลือกไว้ให้นะครับ นี่นะครับ Speed Zone ให้ทำ3ดาวนะครับ ตรงด้านล่าง 3 ดาวที่นี่คือ 201 เนาะก็วิ่งให้มันได้ 201 นะครับ ในบริเวณด้านล่างนะที่มันเป็นเลขวิ่งอยู่สีเหลืองนะครับ ให้มันได้ 201 นะครับ ขาไปแล้วก็ขากลับต่อเนื่องเลยนะครับ ห้ามเว้นนะครับ ถ้าเว้นมันจะเสียเวลานะครับ มันจะให้เริ่มใหม่นะครับ ให้ทำภายใน 5 นาทีนะครับ 5 นาทีหลังจากที่ได้ 3 ดาวครั้งแรกแล้วนะครับ มันจะนับเลยนะครับ ปุ๊บ quest เราก็จะผ่านนะครับ จะเป็นรูปตัว H เด้งขึ้นมานะครับ ด้านล่าง เนี่ยแบบนี้นะครับ คือผ่านนะครับ ถัดมาเป็นนี้ครับ ชนะรถ racing 2 ครั้งนะครับ ใครที่เอารถมาขับแล้วของ quest พวกนี้ยังไม่ผ่านทั้ง 4 อันนี้นะครับ ก็ให้ logout เข้าเกมใหม่นะครับ แล้วก็เลือกเป็นด่านเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาตั้งค่าบอทนะครับ ให้เป็นง่ายสุดเลยนะครับ จะได้ชนะง่ายๆนะครับ แข่ง 2 ตานะครับ นี่ครั้งที่ 1 เนาะ ตัวนี้ครั้งที่ 2 ครับ อันนี้เป็นเอาชีวิตรอดนะครับ ติด top 30 นะครับ ตัวนี้ให้เราไปเก็บรถมาจากในป่าครับ ที่มีโดรนบินอยู่สีม่วงๆนะครับ ไปเก็บรถมาแล้วก็มาอันนี้นะครับ นี่ให้ติด top นะครับ30 ตรงนี้ได้ที่ 17 แล้วเนาะก็ไปท้าแข่งไปเรื่อยๆนะครับท้าแข่งไปเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะ ผ่านนะครับ อ่ะ นี่นะครับอันนี้เหมือนกันนะฮะให้เล่นหมดเมื่อกี้นะครับแต่ว่าให้ชนะคน5คนนะครับไปท้าแข่งให้ชนะ5คนเนาะก็จะผ่านนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยเราจะได้ SVJ แล้วนะครับในสัปดาห์หน้าเนาะนะครับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ